ี้เป็นครั้งที่8 4ตรงกัีวต้อที่1เดือน2พุทธละสาวราหุข้าพเจ้าในายุ้ภัยผยายคณะเศรษฐพอเป็นวัจาสารยาิผทมมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ยี่ยมาบูชาแต่องอ์ห้าทองปิดเ่ละเจ้าองคุลสเร็จุหลวงปูญเด่หลวงปูศิลาตลอดทั้งรูอาจารย์ผู้เจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทพเวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาหนุโมทธนาในการสัยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรตยคูบาเจละเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาให้เกาาารรกสวทยนนมต่อไป บทที่1บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาลีสวดอัตะลาขจตุเทวตาสัทมาวิราชสสนันตุสคาโมขัาสเกกามรุเบคิริสิกรติตาริเควิมาเนีเประเทจคามแตรู้วัตถในเกหวุูอิจิเตุมาจะยงตุเทวชรัธรวิเชมีจันธวนาคติทัตตาสติเกยามุนีวาลาวจนตสาทโมสุนันโตธรรมสวนการโอยามพันตาธรรมสวรคการโอยาพันตาธรมสวนกาโอยามพันตาบทที่สบทสวดสวดมนามะการศิทธิ์ที่สาถาะ บทบที่สามบทสดสางเิรากที่มีสถานงอาญาภโธมีสถานงวังเอเตนะสัจชิกเชนะโสตีมีนตุทาที่มีสานงอางาโทมีสานงวังเอเตนะสัจเชนะโสตีมีนตุทาที่มีสานงอาัาสงโมีสานงวังเอเตนะสัจเชนะโสตีมีนตุทา บทที่4บทส่วนมหากรรยิกนาโถติปิอาคีกาคาถามหากริยิกนาโทหายาสัพปะปันีนะโภเรตตวาปารมีสัพปะปโตสัมโพธิบุตรังเอเตนะสัจวาเชนะมาโหตุสภพปปัตถวามหากริยิกนาโถสุขายาสัพปะปันีนะโภเรตตวาปารมีสัพปะปโตสัมโพธิบุตรังเอเตนะสัจวาเชนะมาโหตุสพุปปัตถวามหากริยิกนาโถสุขายาสัพปะปันีนะโภเรตตวาปารมีสัพปะปโตสัมโพธิบุตรังเอเตนะสัจวาเชนะมาโหตุสพุปปัตถ บทที่หบทสวดมหาสมัยสุเอวามสุตตเอกสัตยยย่าพระาสเกสุวิหารตกะเปิวัลผูสมีมหาวเนมาตาพิคุศเกนสติัจมัตหิวิคุศเตหิสเพวะลานเตหิพะสิจโลกาตุหิเทวตาเยปุเยนาสนิปติตาหุนติพระวัติาสัญญาพิคุสังกัญจารถโคจะตุนาสุทาวาจขายิกันายเทวนาอิตาโหสีอหยังโขลพระขวัตสเกสุวิหารติกะเปิ้ววัลผูสเมียงมหาวันเองมหาตาบิคุศเกะนาสตาหิบัญญัติมัติหิวิุ ยามาอุปสรรคกับิตวว่าโตสัต์ปิเเกณฑักาคาถาภายาสยปฏิอทโขตาเทวตาสยยถาปีนามราวาปุริโสสมิชิตาวาาหภาษาเลยภาษาลิตาวาางสมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเศสุเทเวสุอตลหิตาภควโตปุระโตปตุลังสุอทโขตาเทวตาภะวตังอภิวาเดวะอกมันตาอังสุเอกมันตทิตาโขยกาเทวตาภควโตสถิตีเกมังคาังอภาสีมหาสมยุปวันนสมิเทวะกยสมาคาตาอคตธรรมมหิมังธรรมะสาสัญทักอิตาเย สักพิโวสมาท่างสุจิตตาอัตโนชุกกะมากาสุสาลาทีวนันเนีาเตานิคาเหตว่าอิทธาลกิยานิละคติปฏิตาติอัตขว,วประลาเทวตาพระว่โตสัรติกิมังคัทังอาภาสีเชตาวะขีาารังเชตวะผลิขังอินทักีรังหะจัมะเมชาเตเดรติสุทาวิเวลาสโอหัดจะมี จะมะมีชาเตจารติสุทาวิเนราจักคุมาสุทันตาสุสุนะคะติอัลละหัวปราเทวตาเพระว่าตัต s t r a t มังคตังอภัสรีเยกิจิพุทธสารนาคาตาเสนาเตคมิสติปายัภูมิมหายามนุสสาเทหังเทวกายังปุเรปุเรสันติติพระนั่งโผลพะวาพิภูอวมันตสิเยปุเยนะพิโตเรนะัศสูโลกธาตูสุเทวตาสันติปยตา ปกติท้าสถาคตัณทสนายาพิคุณสังกันจะเยปิเตพิคุเอเหสงวติตมัมะธนังอลหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัปิฆวันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสงสยยะถาปีมียะหังเอตระหิเยปิเตพิคเอพะวิชติอานาคารธรรมะธนัลหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัปิฆวันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภะวิสติสยยะถาปีมียะหังเอตระหิอาจิกิสามีพิฆเวเทวะกายยานาวันี้กิตายิสามีพิฆเว เทวการน,นางนามีเทศิสาม,มีพิเกเวเทวการน,นางนามานิตาสุนาธารสาทุกรรมนาสิกโรธาภาสิสาม,มีติเอวาพันติติโคติพิขูภาโตปจัจจตสุสมภาวะเอตัทธโวจะ สิโลกันมนุษย์กษสามิยะยถาคุณมอตสัตติยีสิทธากินิคราภราปิสตตาสมาหิตาบุตุเสีาวัตลินะรมะหังสัสมิสัมพุโนโกธาตมะราสาสุทาวิปัสสนาวิราพิยโยปจัตเตยะตวะวะเนกปินวัตเวตาโตติยสัทาสาวะเกสัตสเถนะเตเตวะกายะพิการเตวิชานาถาพิฆวณเตจาตัปปามะกรุสุตวะมุตุสสะสัสนังวิตาลาเคหิปกามุง เดสำรวจแะหุยยนาอานุสานาทัศนาอภิเกษธรมะกขุตาสัสสัตตังสตตั ตางเอศสนารพุนุสานาาสงว่าปเกตท่าูที่าสพุทธาหุตจสภาพิยยาวะกตวัตยมามตโตโยยศถาสาวาเกจสนเนลเตเทวกายามิีการตัเตวิชาดาพิกโเยหงคิสมมิเคหิอนุปพสตสหสาวยะขคุมากีละวัวาอิทิมตโตชุติมตโตวันนวันตเยสสิโนโมทมานาวิกาโมวิคุณาสัมมิติวานาเชยหาสาเหมาวะตายักขานันตตวานิโนอิทิมตโตชุติมตโตวันนาวันโตยสัสิโนโมทัม วันนางอิเตเตโสระสสายะขนะรัตตะวันนิโนอิทิวมโตชิติมันโตวันาวันโตยัสสิโนโมุทามานาบิกามุขุณัสัมมิติวันนางเฟสามิยาปตัสตายะขนะรัตตะวันนิโนอิทิมโตชิติมันโตวันาวันโตยัสสิโนโมุทามานาบิกามุขุณัสัมมิติวันนางกุมพิโรราชาคังโกเวปุรัสสันิเวสนาภิยะโยรสตังสสานาภิยะขนะปะยิรูปัสติกุมพิโรราชาคังโกโศปะคาสัมมิติวันนางผูรามันจากที่สังราชาทัตตะทุปัสสันติท่านท้พานังอาทิปตย์มหามาชัยยะสสิตวโน วันน้าวันตวายักษ์สัตสนโมท้าม,มานายกปรมุวิคุณสมิตริงวนานางทักขีนะถ้าขีนะจตที่สังราชาวิรุณโหราปสัตติกุมภพนา,นานางอนทีปติมหาราชย์สัตสินโอมูตาปิตัสาวาโอชนะมามาพลาอิทธิมาโตชุติมันโตว,วันนาวันโตวยักษ์สัตสนโมท้ามานายกปรมุวิคุณสมิตริวนาง ปัจฉิมันจะที่สางราชาวุโสปะโผภาษาสตินาคันธอันที่ปฏิมหาราชายัสิโสปตาปีตัสสภาโวจฉนามาหามาลายิ่งที่มาโตชิติมาโตวันนาวัโตยาสติโนโมทามนาวิกามูวิขุนาสมปิติว่านางอุตระั่นจะที่สางราชาวิโปูเวโรตปัสสาสติยาขานธ์ันที่ปฏิมหาราชายัสิโสปตาปีตัสสภาโวจฉนามาหามาลายิ่งที่มาโตชิติมาโตวันนาวัโตยาสติโนโมทามนาวิกามูวิขุนาสมปิติว่านาง โอเมาทิ่สังฆตานรโททกคีเนน่าลิวตัโกปชีเมน่าลิวบะโขโกเวโลตัดเดริสังจัตตาโรเตมหาราชาสัมมันตัดตโลทิสัททะรามานาทางสุวะเนกปิรวะเทเวเตสังมายาวิโนทาสศูปปัญจกนิ迦ามายากุเทเทเวเทโุวิภูจาวิภูโตสหะจัตทะนกามาเสโถจักินุมันทุนิมันทุจัตปานาโทปามโยจัตเทวัสุตโตตมาจริติตาสโนขันท์นำโอนาโลราชชาติโนสโปอตากูปัญจสิโกเจวติมพนูสุริยวะวัชสา เอเตจันเยจัราชโนคธาพาสาราชุพีโมธานาพิกาโมวิคุณาสมิติงว่านางอาถาคุณาพัสสานาคารเวสราตัชากากรรมราชตระลาอาคูปยาคาสายาติณียามุนาทัตราถาจัอาคุณาคายะสัจเสนโยเอราวานโนมหานาโคโสบาคคสามิติงว่านางเยนาคาราชชสหัสาคารันติทิพาธิชาปคีวิสุทธจัคคูเวหายาสาเตวานามนาปตจิตตลาสุปนาอินเตสรามังพยาตฐานาคาราชานามัสสิสุปนาโตเขมามามังศีพุทโกรนะหหิวจะหิวเพราะวนาคหิยานานาคังสุพุทธังชีตาวัชราเะสาวุุังอสราชกลางสวัสูพุทัง โยสะเสโนกัละกัชฌามหาปิสมาสาสุราธานเวรันสาเวปาจิติสุจิตติจามหระธานาธิบดจิสาตตะจัพันิปุตตานาสเพโวโลตะนามาการสนาอิตาวพะลิงเสนาวราหุพะทัุมาระขมงสามโยธานีพันธ์เตพิขุดังสมิตริงว่านังอาโปจเทวะปทาวิจเตโชโยตถาคงวารุณาวารุณาเทวสงมจจะยะสัสหาเมตตากรณากายิกาอาคูเทวยะสะเสโนทัสสตเถหะทากายาสเปนานัตะวเนโน อิมันโตชิติมันโตวันะวันโตยัสสินโมทธมนาภิกาโมวิคุณาสมิตรีนาเวทุจเทวาสาลีจอาสบาจัตุเวยัจนะสูปณิสาเทวจะามาคูปลักิตาลุสระยสูบปิสาเทวสุริยะมาคูปลักิตาเขัตตาในปิรรักิตาวาคูมท้วาหกวัสุนาวัสดุสเขสปะหาุบุรินโททัเสตทากายาสปนนาตวันิโนิมันโตชิติมันโตวันะวันโตยัสสินโมทนาภิกาโมคุขติขหนัูสมิิกา ลิทธะกาจาโรชาจาอุมาภุพะนิพาสิโนวาลัสสหธรรมาจาอรุตานีเชกาสุรยันติลาโววัสวเดสิโนทัตเตตีทัตากยาสัตีนันตวานิโนยิบวตโตชุติมาโตวันาวตโตยัสสิโนโมทามนาเปอามูวิโกังสัมปิติงวานังสัมมาณามหาสัมมามนุสสุตเตมาสีทาปุตุสิกาอาภูโภโมโนปุุสิกาอาถาภูหัรโยเทวา ยิต่เราคเรวาสิโนปัลัคามหาปัลัคคาภูเทวายาสัสิโนทัศเตตธาตากายาตะเปนนาตะวันิโนยิ่ิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสัสิโนหมดทัมานาวิกาบุวิกพลานมีติว่านังโสกกะลุมหาลุนาอาคูเวคณาสาหาสาหะโอทัตคายาหาวะโมขาคูเทวาวิจักขณาสถานมาตานาคัจฉามีสกาจยะสัสิโน ถ้าณายังอาคาปัชชุนโนโยทิสาปิวัสติทัศเจเตเทัศกายาส,กกสาเพนนะนัแต่วันนีโนโอิทิมัโตชิติมตนันโตวันนะวันโตยาสติโนโมทามานาิกามุงพิปุนาสมิติวาางว่นังเขมิยาตุสินตายามาคันท่กกาจเดชัสติโนสัพพิกาลมามาเสธาจตินามาอาสวานิมราติโนอาคูอาถา,าคูปัณณิมิตาทเทเสตเททัศก,กายาสเพนนะนัแต่วันนีโนโอิทิมัโตชิติมันโตวันนะวันโตยาสติโนโมทามานาพิกามุวิปุนาสมิติงว่นัง กเทเตเทวานิกายาสเปนะนะตะวันิโนนาวันวะเยเนะนะอาคชันชงเยเนยนเยตันเยสติราซาโตวิชาชาติมัคคีลาโอคตินานนาสวรธาเขีโมคตตะลังนาขังจันทังวะอสิตาติตาสุภามาปรมาตโตจาปุตตัยติมาโตสหัสานากุมารติโสจาสโสปะคาสัมมิติวานังสาสุภามะโลกะนังมหาภามาธิติสติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสสิโสปุรสเสราอิสลาอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสันจามนาโตอะคาหะลิโตปริวัติโตเตจัสเปยมิกาเตสินเทเทวิสุภามาเกมมาลาเสนาภิกาาาามมิภัันสค เนีาคณานพนาฐานลัคนะพธามาถูสมติปนิวาเลขาอมวงที่จะโโยจเด่นางะสหานเดโกานเนิปฎยิปันีนาตาลามาหจัตสลังกาตะวานนเทรวายเาวุสโกเมฆุทนัยาโตสวิทุกโกคณะสุปยุนาวิสังโตอาจะยังเสดจาบดานจัสมพังพิยยาวัคิตะวัจะภูมาต่ตนสถาสาวกสัสนนเตวารเสนาพิการตาเตวิชาาถาพิโกเตจะับมาเตจะอาตปะมาณลุงมสตวะคุตศาสนาวิตาลเคปังกาโมเตสังลมปีเฉยโยสัทเทวิสังขามยาติตยส โมทนติสหภูตติสาวกาเตชะนสุตาตบบาิบทที่6บทสวดจุลราชยปกรณ์บทที่6บทสวดจุลราชยปกรณ์นโมเมขุเตชะสาวระตะนาาะรยาธรรมิกาใจนะพจนีปสีนีบรรลัยบาลาเมสุราสิทธิพามาจะอินนาจตโลกาคามีตระกาสาวุทภาภูตุงทังกาจะสาภามาชายประสิทธิพระวจุเตชัยัชย,ชยานาน์ยัชย์ทารณีธารณี อุทาทีอุทาทีนาทีนาทีชัยยชัยยะคละตนานทิใสในรายเสนเมรุราชพนในราชีชัยยะชัยยะคมีรลสพีนาเกทานาคีปิสัจปุตตการีชัยยะชัยยะตันี้มีตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคคีสุธาธาโลกชาคุชยยชยะวารุณะมุขขาสตราชัยยะชัยยะจามบัตินาหุกุลคันโทชยยะชัยยะจัชรทนัตมาตุโลสุกราผู้ชงสีลพระเจ้าีปาชัยยชยยะวารุณะมุคยาตาจิตาจิตาเสนาดิปุปุณสุทลนะสุาชย ชยยชยทาราีสารเตียนาชยชยะมังกราชลัญยาภรวัคเชยยชยวัุณายะเขชยชยยะลักขเสสูพทธะภูญเตชาชยยะชยยะพามนณทขนามัยาชยยะราชาธิราชศาสชัยชยยะชะทวิรสัพพัยะชยะอรหันตาปเพุทธสาวชัยะชยยะไมเหสุโรหาโลฮลินเทวาชยะชยยะพามาสุรโคโชัยะชยะนาโควิรุณหโกวิรุณปะโคจนติมาลาวิยินโทจจเวนเตยยจักูเวโรจัวรุโนปิจะอคีวายุจปาชนโหกุมาโลกัตโก อัฏฐาละสามหาเทวสิทธิตาปัสสาอาทาโยอิสีโนาวากาสัพพาชัยยะราโมพภะวันตุเตชัยยะธรโมจะสังโคจะทหาสัปาโรปจัจะชัยยะกัง เอเตนะชยยะเตชนะชยโสธีพระวันตุเตเตนะพุทธเตชนาโหตุเตชยยมังคลังชัยโยปีพุทธสัตริย์มตยามรสสปปิมตย์ปัราชโยโคสยามพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถาภามะคนาเมเฮสีโนชยโยปีพุทธศัตริย์มตยามรสสปปิมตยาชโยโคสยามพุธิมันเทปโมทิตายตถาอินทคณามเฮสีโนชยโยปีพุทธศัตริมามตยมรสสปปิมตลาชโยโคสยามพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทคณาเมเฮสีโนชยโยปิพุทธศัตริย์มตยามรสสปปิ โตยมมรัสสปปิมตโตปราชโยโูสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาขานาคคณาเมหสศิโนชโยปิพุทธสัตถ์ศีมโตยามมรัสสปปิมตโตปราชโยโูสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาขาสภามคณาเมหสศิโนชยันโตพธิยาโมเรสกยานนารเทยวัฒโน เอวัตวังวิชโยโหอิชายสุชยมังคะเลอปาลเชตปัลังเกสิเสิปัทวิปกขเลอภิเศเกอสัพพูทธานังอัคััปโตปมติสุนัคตังสุมงคนสุปะพตัสุโพธิตังสุขโนสุภูโตจารสุธรรมพามจาริสุปทักขีนังกายรมังวาจารกมังปทักขีนังปทักขีนังมโนกมังปณีทีเรปทักขีนาปทักขีนานิกตวานาลภัตตเถปทักขีนเตอัถรัตถสุกิตาวิรโหพุทธาสนีอโลคาสุกิตาโหทสหะเพหิยติพีสุนันต นางรักขันตูชินาสาสนาญาการจิปัฏฐนาตีสังสะเพปูเรตุมโนระธายุตตะกาเรภาวัตสาวตรวัสสังวัสสาวราหกาโลคาจุปัฏวัเตสังนิวาเรตุจามัทภาพากายะกายาสุขากิตาสุขากะรหตุยะถาระหังบทที่เจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตังอิวามีสุตตังอิกาสสมาญาพะกวาสาวัตถียวิหารติกเขาวาเนอนาคบปินิกัสอารามิตตะละโขวะกวาพิโูอมนเตสิพุทิฆาวเต พระเตติเตมงในพิฆวัตโตปัจจสุโววะเอตตะโวจรยะอุปัฏฐาวะพิเครเวตขะคาตตาลัอนุปัฏฐาวะตถาคตาตานาทิตาวะสาัาตุธรรมนิยตาธรรมนิยามตาสัเพสังขาลันิจาติตังตถาคตวิสัมพุนติอิสเมินเตวิสัมพุนิตตะวะอิสเมนตะวะอจิคติเทสติปัญญาเปติปัทาเปติวิวัลติวิมาเจติอุตานิการลติสัเพสังขารานิจาติอุปัฏฐาวะพิเครเวตขะคาตตานัอนุปัฏฐาวะตถาคตาตานาทิตาวะสาัาตุธรรมนิยตาธรรมนิยามตตาาาาสสัพเงขขรุิ ตั้งตถาคตวิสมพุทธิอิสเมินตอวิสมพุทธิตวะอิสเมตวอาิคติเทเสติปัญญาเปติปัทาเปติวิวาลติวิภาชติอุตานีกัลนตีตัเปสังะลาธุาตึอุปาทาวาพิเทเวตาตรนุปาทวาตถาคตานังที่ตาวาสัทาตุธรรมที่ตธรรมนิยามตาสเพธธรมานตตาตีตังตถาคตวิสมพุทธิอิสเมนติอวิสาพุทธิตวะอิสเมนตวอาิคติเทเสติปัญญาเปติปัทาเปติวิวาลติวิภาชติอุตานีกัลนตีสัพเพสามุนา บทที่8บทสวดพระเทวกรัตตคาถาอธิตังนันน่าวาคาเมญะนาปยังเขนะคตังบางคนไม่ควรทำเลยดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระถึงที่ยังไม่มาถึงจะท้าทิฏฐิาภีนาตังอปตัสจนะคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเอ็ดทุก็ยังไม่มาถึงปัจจุบันจะโยธรรมตถาตถาวิบัติอัสสีละสกูปังตาวิคารุพาลุฮะเย ผู้ใดเห็นทำใหมันเกิดขึ้นภาวะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ่มไม่งอนเงี้ยงคอนแขกเขาคนเพรครัวกันเช่นนั้นไว้อาเชวากิจมาปากกังโกชัญญาบัลลังสุบีความเพียรไปกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายไหมพรุ่งนี้นาฮีโนสังคารันเตนะมหาเสนนันะวัจนาเพราะการผัดเพียงต่อมัจุราซึ่งมีเศษนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตปิงกันของเราตะมันที่ต่างตังเวีประเทศกัลตโตติหันโตอาติคาเตมุนิมุนิผู้สงบย่องกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจครานทั้งกลางวันกลางคืนวว่่่าาาผูู้้เเเป็็นนอยยยแมมพีีีงรรตดกช บทที่9ก้าบทสวดธรรมะสังเวคชเจะเวคณะสเีสังขารานี้จาสังาขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขารทุกข้าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะก็คือละแก่เจ็บตายไปสัพเพธามนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุบว่าชีวิตตาชีวิตของไม่ยั่งยืนทุบวางมล่าความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายาเมริศพางอันเราจะเป็นตายเป็นแท้เป็นน้ปรโยสานางมีชีวิตตาชีวิตของเรามีความตายเป็น ของไม่เที่ยงมาละนางเมนิยะตัางความตกของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชอายังกันยอัจจิหลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปรตวิญญาณโอภาสปสาทวิญญาณชุโทอันเข้าที่เสียแล้วอะไรเสตติจากนอนทับอัจจิิงขึ้นแสงปัทเธวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงพลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้รัดถามหาประโยชน์มิได้อันนิจจาวัตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปัทฐาวญธติมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัติชิตตะวันน และสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยี่สัพเพสสัตตามารติจะตทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มารีสุจัมมารีสะเลที่ตายแล้วกังจะตายต่เทวะาหางมารีสามีเราก็จกตายอย่างนั้นเหมือนกันนาะทีมเมธาสังสยความสงสัยในความตายจะไม่มีแกเราเลย บทที่สิบบทสวดเมตตายังกิจจิยังกิจจิกุศลังกรรมังสาเพหิพัตติหิกัตังมุญญานอนุโมทาตุสุนันโตโธโตเยเทวาสัมิงคาเนอดิคาตาธิคายุกาสัทธาโหตุสุเิตาโหตุทุกขาปะโมจันโมาตาปิตาสุกิตาโหตุทุกขาปะโมจันโตสัพเพยาติกาสุกิตาโหตุทุกขาปะโมจันโตสัพเพยาติกาสุกิตาโหตุทุกขาปะโมจันโตสัพเพปิสาสัพเพยาคาสัพเพเปตาสุกิตาโหตุทุกขาปะโมจันโตสัพเพอจปิยูปัชชายสุกิตาโหตุทุกขาปะโมจันโต สัพเพณฆาตตาสุกิตาโหตุทุกขาปัมมุจจนตุสัพเพเทวาสุกิตาโหตุทุกขาปัมมุจจนตุสัพเพสามาตินางสามีชันตุโวบุตริเศรษฐบุสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตวโตคติมายะอินทรีพระเวานนโมโพธิสัตวโตคติมายะอินทรีพระเวานนโมโพธิสัตวโตคติมายะอินทรีพระเวาน บทที่สองปณิคานาะคาถายาเทวตาสติวิหารวาสินีดูเปคาเลโพธิคาเลตาหิงตาหิงตานาธรรมมาธาน,นีนาะพระวัตถุปูชิตาโสดิงกาโลเตขาวิหารามันทะเลเทระจามมานา,นา,นาวะกาจัมพีคาโวสารามิการานาปฏิอุปาสากาคามาจาเทสานีิข้ามาจะอิสลาสปานะภูตาสุกิตาพระวัตุเตชะลาผู้ชายเยปิอาจะอัน ท่าสัมภรวาสังเสริฐชาตาพระอาถววะปปปติกานิยานิการธรรมาวาะปชิตเจเตกสเพปีทุกขสักการลตุสังขายังจุธาตุจีลาสตังธรรมโอธรรมัตทาราจปุกขลาสังโฆโหตุภามะโควะหขัฏายะจ่าหิตายะจะาอัมเหและขตุสัพธรรมโอสัพเพปิธรรมจาริโนวิทิงสัพปปูเนยามะคเมอริยะปะเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปีนาปาลีโนพุทธศาสนีสา สัมมาทาลปเวชจัตโตการเลเทวปวัสโตผู้ที่ภาวายสัตตานาสาม,มิทางเนตุเมทนิงมาตาปิตาอัตตาลาชางนิจังลักขันติปุตตกังเอวังธรรมเมนละลาชโนปัจชางลักขันตุสัพพทา บทที่สองนีวตาเยอะๆใช่ไหมคาถาถูกขับปัตตาเด่นทุกข์ขาพญาปัตตาเด่ิพยาโสกปัตตาเด่นโสกอโหตุสัพเพไปบาณิโนเอตาวาตตาจมีสัมมัตตปุจจะสัมปทานสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปิสิติสิติยาทานังท้าทันตุสัทธายาสีลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุขันตุเทวตาขตาบทที่สี่สุมังคลัคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพัพุทานุภาเวนะสุธีโหตุนิราตลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุ สพเทวตาสภาสังขารุภา,าเวรสุทีหนตุนีรันตรลังวันที่15 สัพเพพุทธาภระปตาปเจนันจะยังพลังอาหารตานันจเตชนะละหังไม่มีสัพเพโสสัพเพพุทธาภระปตาปเจนันจะยังพลังอาหารตานันจเตชนะละหังไม่มีสัพเพโสสัพเพพุทธาภระปตตาปเจนันจะยังพลังอาหารตานันจเตชนะละหังไม่มีสัพเพโสสัพเพพุทธาภระปตตาปเจนันจะยังพลังอาหารตานันจเตชนะละหังไม่มีสัพเพโสสัพเพพุทธาภระปตาปเจนันจะยังพลัง อรหันตนาจเติชนะละหังไม่มีสัพพโสสัพย์พุทธามรัปตาปัจญาจะยังพลังอหันตนาจเติชนะละหังไม่มีสัพพโสด้วยอำนาจแห่งมือส่นที่ข้าเจ้าได้สวนทรายใหญ่ขอเจ้าวันนี้ข้าเจ้าขอร้องข้าอิจิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพุทธเสด็จสุวรรณคาลายขอที่สงแห่งมือส่วนนี้จงเป็นศักด์สิริมงคลแก่ข้าเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกสภโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้เสถียรมั่งคงเป็นสมัมมาอาชีพท่านชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าเจ้าขอให้ข้าเจ้ามีสสาข้าพเจ้ามีสามาธิฏฐิตั้งม้านในพระธรรมกับสองแหง่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า,าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกอทั้งขอเทพเทวาทั้งหลายผู้ดได้อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย่อเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สาเสมดดดดเเลลยยไ้้้้้จัััสราาาาางขึนนนใหปะววพพพุุุททธธภภแอิมศ์ อน,อนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน